เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆอีกแล้วนะครับผมคัดสรรไว้ให้ท่านได้รับชมกันทุกวันนะครับ คลิปนี้เป็น Honda City รถปี สองพัน นะครับผมยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้รถปี สองพัน เกียร์ออโต้ครับผม สภาพพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ รถคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ความร้อนปกติ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ พิกัดดูรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สี่ นะครับผมคันนี้นะครับ สีสันก็ยังเงางามนะผมอาจจะมีซีดบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมก็รถอายุเยอะแล้วนะครับ ภายในยังสวยสะอาดนะผมเกียร์ออโต้นะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานครับคันนี้มีเครื่องเล่นเสียงครับ เบาะผ้าสภาพใช้ได้ผมสภาพโอเคนะครับ ไม่ขาดไม่โทรมนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาหน้าหลังเดิมๆนะครับผมไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ลองรีวิวดูไปเรื่อยๆนะผมห้องเครื่องนะครับผมคานหน้าสวยๆนะครับ ถ้าสนใจคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน